อะไรแค่นี้กินอยู่กับตรงนี้เลย
โอ้ยตายแล้วมันก็ตือ
อ้าว แล้วเรา เดี๋ยว ยังคู่มือนี่ย่างกับสิปิวแล้วเด้ เจ็บปานใดก็สิทาอาย โอ้ เสื่องไว้ปานใดก็เฮียน้องเงินนี่ กูละเซ็ง โอ้ยไว้ปานใดก็เบิด
ย่ามเขาออกมาบ่ฮู้จักปาก
ฮะ
ย่ามเขาออกมาบ่ปากเราบ่ไป เงินแหม
เออ
นี่อยู่ดีมันได้เขาดึงออกมาก็บ่ปาก
แมน สิเถียงจะค้ำแน่กับบ่เถียง ไวๆสักนิดก็ได้นะ สิซื้อหยังกระดอกกระเดี่ยงเสียบ่อยู่มาใหม่ <laughs> เออด่ากูมั่งก็ได้นะ <laughs> เวลากูใช้อ่ะ เพิ่นติดซีรีส์พี่น้อง ผู้บางคนมันติดซีรีส์ โอ้ กินแล้วก็อิ่มบ่จังสิกินได้หยังเนาะ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเด้อบัดนี้ กินเจ้าของก็ยังของลูกเด้อบัดนี้ ไปทุกคน ปิกบ้านแล้วเตอะ โอ้หน้าผาก ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เดี๋ยวเดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวอันฟังนะบุญแจ้งฟังนั่นนี่มืดพี่น้อง
หนักเลย ให้เวลาอีกระยะ5 ปีอยู่
ระว่า5 เมตรฉันว่าฉันเร่งว่าพลาด
73น้ำท่วม
ถ้าบ่อยากชะตาขาด อย่าปฏิบัติเชิงชู้ นี่ผัวของใครเธอน่าจะรู้รู้อยู่
ดูอยู่
ระวังเป็นศพนะหน
ก็จะเอาอ่ะ
ู แม่เตือนเราเด้อ
ก็จะเอาว่า ก็มันหักไปแล้วจะใส่จะใส่ เอง
เอ้ยเขาออกเพลงใหม่มาหน้าอะไรวะ เพลงใหม่อะไรวะ ร้องมาอินที่ตายนะ ยังร้องไม่ได้เพลงใหม่ยังร้องไม่ได้ แต่พูดถึงค่ายนี้ออกมาเพลงไหนก็ติดชัด มันโดนใจไง ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้ นี่ผัวของใครเธอน่าจะรู้รู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู
ไปวะจ๊ะ
แม่เตือนเราเด้อ ไปกลับบ้านเรา ปิกบ้านเราเตอะ โอ้ยเนาะ